โอ้มันแบบเสียดายมากมันมีแค่สี่ตอนเองเนาะแต่แบบคือจริงๆพิมรู้สึกว่ามันดีมากตั้งแต่ตอนที่อ่านบทแล้วแล้วพอยิ่งแบบพอยิ่งได้ดูของจริงแล้วแบบมี
เออ
ซี จี มีอะไรเพิ่มทุกอย่างพี่มันดีมากฮะใช่มีแต่คนแบบแบบเอออยากให้มันมีเพิ่มอะไรอย่างงี้มันดีมากจริงๆฮะ
แต่เขาเหมือนบอกว่าจะมีภาคสองคือมันมันจะมีจริงหรือเปล่า
โอ้โหพี่พี่จะพี่เป็นคนพูดเลยเหรอเออมันก็
แงมนิดนึง
ยังนิดนึง
แงมแงมมันจะมีหรือเปล่า
ในเมื่อมันตอนจบมันเปิดมาขนาดนั้นแล้วเออมันก็น่าจะต้องมีมั้งเออใช่ค่ะ
เออ น่าจะน่าจะต้องมี
ใช่แต่พิมพ์ชอบฉากของแบบ transition ที่มันแบบตอนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรตอนที่พิมพ์โดนของแล้วแบบ
อ่า
transition ที่มันขึ้นมาเป็นอ่างน้ำอ่ะมีแต่คนชมตอนนั้นคือแบบภาพทุกอย่างสวยมากฮะ
อ่าแสดงว่าแฟนๆก็คือรอลุ้นได้ว่ามันจะต้องมีภาคสองแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อืมแล้วคุณเชื่อไหมล่ะเออถ้าคุณเชื่อมันจะเป็นจริง
เออ เออเห็นเขาบอกว่าพี่เออพี่วินในกองคือเขาก็บอกว่าเราเขาเลี้ยงเราดีมาก
<laughs> ใช่
จบจบเรื่องนี้น้ำหนักขึ้นบ้างไหม
อื้อหือไม่อยากจะพูดเลยก็คือแบบทั้งแบบ food stuff ของพี่วินก็คือแบบดีมากแล้วก็แบบแล้วก็ขนมซูรีของพี่วินที่เป็นมากะลองชูครีมไม่ได้กินชูครีมด้วยชูครีมอร่อยมากฮะ
เออ เออ เออเราชอบอะไร จากเขามากที่สุด
พี่เตอันนี้เป็นเรื่องที่สองที่เราได้แบบ work ร่วมกันรู้สึกว่าแบบการ
เออ
connect ของเรารู้สึกว่ามันดีมากเหมือนแบบมันมันช่วยเอื้อต่อการแบบแสดงของเราเยอะมากเหมือนแบบเราจะรู้กันว่าแบบอีกฝ่ายหนึ่งจะเล่นอะไรมันก็เลยแบบทำให้ทำงานกันง่ายขึ้น
อ่ะแสดงว่าก็คือเคมีก็คือรู้กันหมดแล้วว่าใครจะส่งอะไรมาก็คือรับได้หมด
ใช่อย่างเช่นแบบฉากดราม่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่พิมพ์แบบดราม่าอยู่เขาก็จะรู้ว่าพิมพ์กำลังดราม่าเขาก็จะโฮไว้ให้เพราะมันต้องแบบมันยากนิดนึงมันต้องไต่อารมณ์ใช่เรื่องนี้
มีอะไรที่แบบว่าเราประทับใจเขาในกอง
ความตั้งใจของเขามั้งเพราะว่าพิมรู้สึกว่าแบบ เหมือนพิมเห็นเหมือนตัวละครเขามันยากด้วยมั้งพิมเห็นตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปแล้วที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบเขาต้องทำการบ้านหนักมากแล้วก็แบบพอได้เห็นเขาแบบโหมดจริงจังแล้วมันแบบมันท้าทายฝีมือเขามากแล้วพิมก็เห็นว่าเขาแบบทำการบ้านกับบททำการบ้านกับก่อนเข้าฉากแบบสมาธิเขาดีมากพิมก็เลยรู้สึกว่าแบบอืม
เออแล้วเห็น
เขาเก่งขึ้นมากจริง
เห็นว่าอีกเรื่องหนึ่งก็มีเพลง เอ็ม วี ออกมาที่เราไปเล่นเออมันอะไรยังไง
ใช่ โอเพลงจริงๆแบบจริงๆพี่ดิวเขาตั้งใจทำเพลงนี้มากๆเลยนะแบบเช่นตอนแบบถ่าย
เออ
เอ็ม วี อยู่นี่ยังไม่ได้บอกใครเลยนะเขาแบบเขาบีฟเองเลยนะพี่เขามาบีฟให้พิมพ์ฟังว่าพิมพ์เนี่ยซีเนี่ยพี่อยากจะได้อารมณ์พิมพ์อย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้เขามานั่งเล่าเรื่องให้พิมพ์ฟังอะ
เออ เออ
พี่เขาตั้งใจมากแบบ แบบเขาแบบเต็มที่กับงานนี้มากจริงๆใช่
อันนี้คือเขาดิวเราไปเป็นนางเอก เอ็ม วี ถูกไหมหรือว่า
อืมน่าจะใช่เพราะว่าพี่บุญจันทร์เขาก็โทรมามาบอกมาถามอะไรอย่างนี้แต่เขาเคยเปิดเพลงให้พิมฟังรอบแรกแล้วแบบตอนนี้พิมยังไม่รู้ว่าแบบพิมจะได้เล่นแต่พิมก็รู้สึกว่าแบบเออมันเพราะมันเพราะมาก
เออ อ๋อแสดงว่าเขาก็โทรติดต่อเรามาแล้วก็บีบว่าเออเขาอยากได้อะไรประมาณนี้
พันพี่ส้มมาเป็นผู้จัดการฮะใช
อ่าทำทรงแต่เราก็คือ
่
เซเซเยสก็คือรับไป
ใช่ว่าเพลงมันเพราะขนาดนี้แล้วอืมมันก็ต้อง ใช่
แล้วตอนนี้คือเพลงมันไปถึงขั้นตอนไหนอะไรยังไง
มันปล่อยแล้วนี่ <laughs> ใช่อย่าลืมไปฟังกันนะคะ
มันปล่อยแล้วใช่ แล้วเรา
North Star
เออแล้วเราได้ไปเช็ค feedback หรืออะไรยังไงบ้างไหม
วิได้ดูได้ดู เอ็ม วี แล้วก็มันน่ารักมากแล้ว mood and tone มันก็แบบดีมากจริง
มันเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไร
ๆมันอุ้ย
เราหลบ
ได้ยินไหมอ่ะได้ยินยังได้ยินอยู่ไหมอ๋อเพลงเกี่ยวกับอุ๊ยพี่ ให้เจ้าตัวพูดไหมพิมพ์กลัวมันจะพูดแล้วแบบไม่ลึกซึ้งเท่าเขา
ไม่เป็นไรเธอมันเป็นแบบเออ
อ๋อมัน
นิดๆหน่อยๆในฐานะที่เราเล่นด้วย
อ๋อเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบเออคือเหมือนแบบในเรื่องใน เอ็ม วี ใช่ไหมเหมือนเขาแบบเริ่มเริ่มมาจากที่แบบเขาเรียนศิลปะเรียนกับพีมแล้วเหมือนแบบพอถึงแบบตอนม หก ทางแยกแต่เขาแยกไปอีกทางหนึ่งก็คือเรียนบัญชีก็คือเหมือนเล่าเกี่ยวกับชีวิตเขามัน deep deep หน่อยค่ะแบบอืม
เออแต่ว่ามันก็เป็นเกี่ยวกับความรักหรืออะไรอย่างเงี้ย
ความรักเหรอพิมพ์ว่ามันก็มีมี sense ของความรักนิดนึงแต่ไม่ได้แบบไม่ได้ ไม่ได้หนักมากใช่
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.